ชีวิตโตเกียวมิวสิกแต่ฉันก็ไม่เคยคิดเคยฝันเลยนะว่าผู้ใหญ่อะจะมามีแบบเขาเรียกว่าวงวงแบบนี้อะจริงๆสมัยก่อนตอนไหน
อืม เนาะ แล้วสมัยก่อนล่ะแม่เป็นไงบ้าง มัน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 เปรียบเทียบหมายว่ามันมันมันเปลี่ยนแปลงมายังไงบ้างเอาเล่าสิ
ตอนที่เธออยู่ต่างประเทศเหรอ
ตอนที่อยู่ที่เดิม
ก็ฉันว่าเธอทำให้เขาพัฒนานะ
หมายหมายหมายว่ามันมันเปลี่ยนมามายังไงตอนนี้แม่
ก็เธอโดนทิ้ง
โอ้ย
อุ้ยอย่าให้อย่าให้ผู้ใหญ่บ้านอย่าให้ฮืบไว้ฮืบไว้
เอาคีพูดถึงโตเกียวดีกว่ามา
อ๋อ
แม่เฟิร์นเลิศ
ไม่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวงอะไรแบบนี้ได้ไงหมายความพูดถึงเรื่องวงเออ
คือไม่ไม่เคยคิดเคยฝันว่าคือตอนนั้นน่ะที่คุยกับผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นที่คุยกับผู้ใหญ่บ้านเลยนางก็ฉันพูดความจริงได้ไหมได้ไหมให้ฉันพูดความจริงได้ไหม
ดะความจริง
นางร้องไห้อยู่ในห้องตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องแบบมีตู้เสื้อผ้ามีอะไรนางก็ร้องไห้แล้วนางก็คุยกันฉันบอกว่าหยุดเธอหยุดแล้วเธอออกมาไลฟ์สดเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เธอออกมาไลฟ์สดขายของเพราะว่าตอนแรกอะเหมือนกับเธอเข้าใจใช่ไหมทุกคนเข้าใจใช่ไหมเออคนอกหักอะเนาะ
ไม่ใช่ว่าแล้วเราให้แล้วเราให้แล้ว
นางก็เธอฉันไม่คิดจริงๆนะวันนั้นน่ะแล้วนางก็ลุกและหลังจากวันนั้นที่นางลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายของอะแล้วนางก็ไม่เคยหยุดงานอีกเลยแล้วโตเร็วมากก็คือไม่เคยคิดว่าเฮ้ยจากธุรกิจนี้เป็นธุรกิจนี้แล้วก็เป็นธุรกิจนี้แบบฉันแอบเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่
แล้วลูกแล้วลูกๆเด้งขึ้นมาเยอะมากเนาะลูกๆโตเกียว
โอ้
ศิลปินเด้งดึงดึง
แต่คนเนี้ยฉันดูฉันช่วยมาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่วันตั้งแต่วันไปร้องเพลงออกงานกรุงเทพแบบอืม
ตั้งแต่ซื้อรองเท้าให้อ่ะเออตั้งแต่ซื้อรองเท้าให้ใช่ซีแกม
ตะกี้ไปกรุงเทพเนี่ยเพื่อนเอาเงินไปให้ด้วยเนี่ยเธอละหาพัน
เอาเงินไปให้ซีแกม
ฝากใครมาพี่อะไร
ใครวะเมลีเหรอ
เอามาสั่งไงมาสั่ง
อ๋อเมลีเหรอใช่ค่ะใช่เติบโตเร็วมากแล้วก็ดีใจกับผู้ใหญ่บ้านที่วันนี้มีโตเกียวมิวสิกแล้วก็วันนั้นน่ะแอบปลื้มอยู่นิดนึงที่ไปดูวงโตเกียวมิวสิกที่แบบครั้งแรกในการจะเปิดตัว
อืม
เฮ้ยเธอมันขนลุกนะมันไม่คิดไม่ฝันว่าผู้ใหญ่บ้านจะมาถึง
ว้ายแฟนเปล่า
ถึงขนาดนี้อ่ะมันมันเร็วผู้ใหญ่บ้านเข้าใจคำว่ามันเร็วไหมมันเร็วเกินไป
เร็วเร็วอยู่เหรอ เร็วไหมเร็วไหมเร็วอยู่
เร็วเธอมันไม่มีใครประสบความสำเร็จเร็วขนาดนี้
รถมากแล้ว
ฉันสู้ชีวิตมากนะกว่าจะมีเงินหลักร้อยสองร้อยอ่ะจริงแต่พอมันมีมันก็จะพอมันมีอ่ะถ้าคนเก่งอ่ะเขาก็จะต่อยอดเป็นต่อยอดเป็นมันก็จะเริ่มรวยขึ้นรวยขึ้นแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพอมีแล้วเขาไม่หยุดแถมยังขยายธุรกิจไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เคยเห็นผู้ใหญ่เลยก็คือไม่เคยหลับไม่เคยนอนทำงานจนไม่มีไม่มีเวลาพักอ่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้พี่เห็น
แต่มันก็ดีนะเวลาพักของนางคือเงินเงิน เมื่อวานเห็นแวบไปคลินิกก็คือได้เงินนะคะ เอาจริง
เอาเรื่องไปช่วยไม่ใช่หรอไปงานฟรี
ได้ที่หนึ่งไหมได้ที่หนึ่งไหมวะ
โอ้ไม่มีงานฟรีค่ะผู้ใหญ่บ้าน
วันที่หนึ่ง
เอาเลย
ยอดขายอันดับหนึ่งเมื่อวานนี้ของไป
เอาเขาไปแข่งกันเหรอ
การแข่งกันแม่
ได้สามล้านแปด
หู
อืม
สามล้านแปด
แล้วฉันล่ะ
ใช่ แล้วฉันได้อะไร
เธอเธอลองไปขายให้กังนำคลินิกหน่อย
ได้ว่าแต่ไปสี่พาไปสี่
เขาจะซื้อ
บิ๊กเบสเมื่อวานเขาได้สามล้านแปดนะยอดจองอ่ะ
เขาจะซื้อสปอนเซอร์เธออยู่นะ
บิ๊กเบสสามล้านแปดนะแม่เมื่อวานอ่ะสี่สิบนาที
ขายอะไร
จอง
อ๋อยอดจองเขาจอง
จองอจุจะ
เขาจองเล่นหรือเปล่า
ได้หมดเลยทั้งตัว
จากบุรุษล่ะจองไปแล้ว
เอาเหรอ
ชอบช็อต feel เมื่อกี้ ผู้ใหญ่บ้านจ๋า
ได้ ห้า
อยู่ดีก็หาเรื่องตัวเอง
ใช่ไงเขาบอกว่าได้ห้าแสน
ใช่
เธอได้ห้าแสนด้วยเหรอ
อ่า
ที่หนึ่งได้ห้าแสน
อู้
ได้ที่หนึ่งเราก็ได้เงินจากจากทางโรงพยาบาลให้อีกห้าแสนเพราะยอดขายอันดับหนึ่ง
อ๋อเหมือนแคมเปญแข่งกันเป็นแคมเปญแข่งกัน
ใคร หมายว่าดารามาสมมติว่าสิบคนใช่ไหมเขาจะไล่จากบ่ายสามถึงเที่ยงคืนใครขายสูงสุดก็เอาไปเลยห้าแสน จากค่าตัวค่าตัวสมมติว่าค่าตัวสองแสนหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมให้เพิ่มอีกห้าแสน
กังนำคลินิกจะทำเหมือนกันซึ่งจะ
กังนำคลินิกมีทั้งหมดสี่สิบสองสาขา
challenge ใครได้มากที่สุดให้เท่าไหร่คะ
กลางน้ำกระจางแต่หน้าล่าหลับจางพี่แบบพี่ให้เทียดอก
จ้างก็เธอว่างหรือเปล่าล่ะ
คุณ คุณเอ็มนี่
เอ็มเอ็มดูอยู่เนี่ย
ให้คอยรีวิววันตื่นมากหน้าผากติดกลางน้ำแน่
เอาเขาเอานะเธอ
เออล่ะ
เขาเอานะเขายิ่งชอบจ่ายอยู่ เอะอะจ้า
<laughs> ไม่เห็นหน้าคุณเอ็มนานแล้วนะ เถอะพี่ สวัสดีครับ โตเกียวมิวสิกขอนำเสนอ ความน่ารัก เอาเข้าทำประชุมปะเนี่ย
เธอประชุมหรือเปล่าเห็นหน้าก็พอละเธอประชุมก่อนปะ
พ่อมาถึงจังหวะอีกแล้ว
โทรมาถึงบากับประมาณแล้วบัดนี้
เธอบอกหมานเด้เนาะผู้ใหญ่บ้าน
เขา
เขาประชุม
เขาประชุมเขาไม่สามารถ เขาไม่สามารถที่จะเห็นราคา ได้ไหมนี่ โอ๊ย
เฮ้ยแต่ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ขยันเนาะเขาก็ไลฟ์สดด้วย
ไม่ได้แม่มันจะทุกอย่างเราต้อง ทุกอย่างเรามีเวลา มีเวลาที่มีคุณแม่เขาเห็นเจ้า
ฉันน่ะออร่าอยู่ละ
แม่เหยียบมา ไม่ไม่ไม่เฟิร์นนี่ขอโทษอีสานเนาะ
คนอีสาน
ไม่เฟิร์นนี่เห็นตลอดก็แม่พี่เดียเนี่ยทุกทุกงานทุกการไม่เฟิร์นต้องไปเปิดวงทุกวงก็มาหมด
กังนำเข้ากังนำเข้าอยู่แล้วค่ะแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยยังไม่มีเวลาให้ เฉยๆจริงๆก็แค่ทำแคมเปญเสนอเข้าไปอะไรประมาณนี้ ทำแคมเปญเสนอเข้าไป ใช้ดีค่ะเขาบอกว่าใช้ดีค่ะอ่าทุกคนวันนี้นะคะทุกคนสามารถกดเซรั่มพิจิเกิลได้ในราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกนะคะวันนี้ใครกดแล้วนะคะขอให้ผิวสวยสว่างใสนะคะ
ราคาแบบว่า
ราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาท
คือราคานี้บอกเลยว่า พิเศษสุดๆผู้ใดผู้ใดสร้างนี่ ใครเคยใช้เอาให้ก่อน ใครเคยใช้แล้วรีวิวหน่อยเร็ว
ไหนใครเคยใช้แล้วรีวิวให้ดูหน่อยนะคะ
รีวิวเนี่ยพี่น้องรีวิวเนี่ย
แต่เธอขาวนะเดี๋ยวนี้ เธอดูดีเธอดูดี
แต่ก่อนดำนะแต่ก่อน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 ไม่ใช่แบบนี้
แต่แต่แต่ผู้ใหญ่บ้านเธอดีขึ้นเยอะ เสน่ห์ราศีของคนร่ำคนรวย ของคนร่ำรวย
แม่แม่เนี่ยพารวย รวยน้ำใจ
เงินไม่สำคัญหรอกนะผู้ใหญ่เนาะ
ใช่
พวกเราน่ะ
ยิ้มมุมปาก
รถเข้าไปก่อน
ยกยกเอ
เอา
ฉันช่วยทา
อ
ไปก่อน
เออ
เนี่ย
มันจะมีคน
มันเป็นเนื้อเจลลี่
มันแตก
เอาสแตมป์เสร็จยัง
แล้วทาแล้วมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำ
มันบ่เหนียวเนาะ มันบ่เหนียวเนาะ
ไม่เหนียว
เลือดนะ นางไม่เหนียวเหนียวนะเพราะว่านางแบบว่าซึมเร็ว
และที่สำคัญเนี่ยขาวจนเห็นเส้นเลือดเลยไม่ต้องไปเข้าคลินิกดังนั้น
อืม
เอา
ก็เข้าบ้าน
แม่ เขาคลินิกด้วยนี่
ไม่อันนั้น อันนั้น อันนั้นจากภายในสู่ภายนอก อันนี้จากภายนอกสู่ภายใน
ใช่ ดังนั้นนะคะทุกคนวันนี้ใครไม่อยากเสียเวลาไปดิฟผิวหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้แต่ถ้าอยากเห็นผลเร็วถ้าอยากเห็นผลเร็วนะคะหลังอาบน้ำทุกครั้งให้ใช้แบบเพียวๆไม่ต้องผสมกับครีมอื่นเลยเห็นผลเร็วแน่นอนนะคะดังนั้นวันนี้จากปกติห้าร้อยเก้าสิบนะคะเหลือแค่เจ็ดสิบเก้าบาท เหลือแค่เจ็ดสิบเก้าบาทรีบๆจิ้มที่ตะกร้านะคะเพราะว่าเดี๋ยว ไลฟ์ไม่นานหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็
สรุปเจ้าของแบรนด์อะไร
สรุปเจ้าของแบรนด์ไลฟ์เองนะคะใช้ดีมากกลิ่นหอมมากและอย่าลืมไลฟ์น้องบาสนะคะวันนี้มี
ทุ่มหนึ่งเออ
ทุ่มหนึ่งมีอ่าเดี๋ยวจะจ้างน้องสแตมเพิ่มด้วย
บาสเต็มเหรอ บาส
แล้วก็จะมีน้ำยาซักผ้าให้กดแต่ว่าต้องกดให้ทัน
มีน้อยมาก
น้อยแค่สองร้อยได้
คนแยกโอ้โห
เปล่าตะกร้ามันได้แค่นั้น
แล้วคนดูเป็นหลักพันแล้วคุณมีสองร้อยบ้านงง
ตะกร้ามันมีแค่นั้นทุกคนก็ต้องแย่งกันเนาะ
เว้ยยูซื้อ
สั่งแล้วค่ะ สามถุงอุ้ย
เราได้ขีดนะ
ผู้ใหญ่เธอขายของได้
บอกเราเริ่มนายแล้วก็ขีด
มียอด มียอดอยู่
มียอดมียอดอยู่
มียอดอยู่
ทุกคนค่ะอยากรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านทุกคนยังรักผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหม หรือรักแค่เอ่อยูริเอ่ย
อันนี้เนาะ
ใครอีก
เรามันก็อายุเยอะแล้วไงเขาก็
ถ้าเธอเยอะนี่ฉันคือปูนเลยนะ
ฝากติดตามช่องโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนี้กำลังจะปั้นให้แบบว่าเป็นช่องกลางของของโตเกียวเป็นจุดศูนย์กลางแบบ น้องๆแบบ
แมนแต่ว่า
ทำไมไม่มีตะกร้ามีแล้วค่ะกดได้เลยอ่ะทุกคนตะกร้ามาแล้วนะคะ
อย่างนี้มันขึ้นตลอด ผู้ใดผู้ใดมอนิเตอร์บัตรการนี่คือเฮ็ดดีแท้หรือมันขึ้นเอง
มันขึ้นเองทุกคนค่ะตะกร้าขึ้นแล้วนะคะดังนั้นทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะจากปกตินะคะเซรั่มตัวเนี้ยห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ทุกคนจะกดได้แค่เจ็ดสิบเก้าบาท
จริงเหรอ ฟ้าแนม สี ใส่ดีดีพี่น้องทูบอกไงนึง
ถุงใหญ่กว่าหน้าอีก
สามร้อย
สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ
พูดได้ไหม
ได้ไม่ผิดสามร้อยมิลลิลิตร
ระแวงไปหมด
นะคะมีเลขที่จดแจ้งถูกต้องทุกอย่างนะคะไม่มีสารอันตรายแต่ที่สำคัญขายดีมาก ขายดีมากแล้วก็ใช้ดีค่ะตอนนี้เธอรู้ไหมติดอันดับหนึ่งแล้วนะ
แม่ขายเป็นเป็นหลายๆแสนชิ้นแล้วนี่
เปล่าสามล้านจริง
คุณอ่ะ
สามล้านชิ้น
ให้รู้ก่อน
คิดถึงเบสเนาะ
แม่ถ้าเกิดแม่ไปย้อนดูตัวเองนะตอนนี้แม่สวยขึ้นมากนะ
จะอยากให้ไปย้อนดูเนาะ
เอา
<laughs> มันดูไม่ได้เลยตอนนั้นอะ
คนอะไรพัฒนาตัวเองตลอดเวลา นี่แหละคือตัวอย่างของคนสวยพี่น้อง
เมตตา คือเธอเข้าใจไหมว่า
รวยซื้อไปคัน สวยเฉยๆไม่ได้นะต้องรวยด้วยแล้วต้องรวยเฉยๆแล้วต้องก็ต้องสวยด้วยคู่กัน
อ่ามันก็จริงอ่ะเธอแต่ก่อน
เล่าว่าเล่าข่อยเล่าว่าข่อยขยันเล่ากับขยันเล่าต่ำไปสมองเล่าไปสมองอ่าน
เธอเชื่อไหมว่ามันหยุดไม่ได้เพราะว่าตอนเนี้ยยิ่งตอนเนี้ย เจ้าของแบรนด์หลายๆแบรนด์
เยอะมากเนาะ
หรืออะไรเขาแบบ เขาแข่งกันทำการตลาดเยอะมากเราคิดว่าเราอ่ะ
ลูกค้าใหญ่
เต็มที่แล้วนะ ผู้ใหญ่ตอนเนี้ยทุกคนแบบวิ่งแบบ คือเอาง่ายๆ เธอถ้าเธอได้เห็นบ้านเจนนี่ตอนนี้นะ ยิ่งกว่าร้านขายของชำ
อืม เต็มหมดว่าของเนาะ
โอ้โหจนฉันแบบว่า โอเคงั้นก็คิวคนอื่นเราไม่และอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเกรงใจอยากให้แบรนด์น้องๆแบรนด์คนอื่นได้มีโอกาสเอ่อ
อืม
เปิดตัวเฉิดฉายนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าณ วันหนึ่งทุกคนก็ต้องการโอกาส
น่ารักไหม
อะไรอ่ะ
ยูริ
เธอฉันถามยูริว่ายูริเธอเป็นพรีเซนเตอร์กี่แบรนด์ บอกมีแค่แบรนด์สบู่
นี่ไงนางลงให้แล้วลงบอดี้เซรั่มให้แม่
นางน่ารักเนาะ นี่ฉันเห็นความน่ารักไม่ได้ฉันก็ชอบให้เงิน
อุ๊ย แม่คะรับอะไรดีคะวันนี้
ฉันไม่ จริงๆอ่ะฉันไม่อยากไปฟินคลับเลย
ทำไมอ่ะ
เบิร์ด
เบิร์ดไลน์
ยายนิกกี้ชอบหลอก ยายนิกกี้ชอบแบบ
แม่ แม่นิกกี้กับแกก็มาประจำ
แม่เราไปฟินคลับกันเถอะเวลาอยู่นู่นน่ะผู้ใหญ่เวลาอยู่กรุงเทพหลอกฉันไปหมดทีละแสนสองแสน
ส่งอันนี้ให้นางเลย วันนี้อยู่ใครนี่แม่
วันนี้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านเราจะไปฟินคลับกันนิกกี้บินมา
พูดถึงฟินขับปุ๊บนึกถึงหน้านิกกี้เลย
นึกถึงหน้านิกกี้เพราะว่านิกกี้มีเงินเท่าไหร่พุ่งที่ฟินคลับ
จบ
เมื่อคืน ยาดมวันนี้เซรั่มไฮยา ถูกต้องยาดมหมดยัง
เอ่อ กำลังสั่งของมัน
ฉันบอกให้เธอสั่งทีละล้านชิ้น
ถ้าเชื่อฟังแม่ก็อาจจะส่งของเร็วกว่านี้อยู่แต่มันก็
ใช่ผู้ใหญ่
แม้มันก็เราก็ทุนไม่เยอะเนาะเราก็เป็นพ่อค้าตัวเล็กๆสั่งของทีละสี่ห้าร้อยชิ้น
ผู้ใหญ่ เธอสั่งทีละสามหมื่น เธอยังมาหลอก สั่งแล้วค่ะสิบถุงผู้ใหญ่เธอยังมี เอฟ ซี
ยังมีคนเมตตาอยู่
อุ้ยต้องขอบคุณทุกคนที่เมตตาผู้ใหญ่บ้าน ทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดตะกร้านะคะสั่งแล้วค่ะห้าถุงผู้ใหญ่เธอยังมีคนรัก
ยังมีคนรักเราอยู่
เธอยังมีคนรักอยู่สั่งห้าถุงด้วยอ่ะสั่งสามถุงอ่ะ สิบขวบใช้ได้ค่ะจริงๆใช้ได้ตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปนะคะ
นางอ่อนโยนนางไม่ได้มีอะไรหรอก
จริงๆอ่ะล่าสุดอ่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยฉันกลับไปจากเนี้ยฉันจะไปไลฟ์กับดิโอลิสลาแล้วก็พี่เจนไทยแล้วก็มีน้องเม
อืมโอ้น้องโมนี่
น่ารักมาก
เดี๋ยวสร้างเนาะ
โอ้น่าฮักหลาย ครู ตะกร้าน้ำยาไม่ ตะกร้าน้ำยาซักผ้าไม่เปิดค่ะ รอเปิดตอนหนึ่งทุ่มตอนไลฟ์น้องบาสใครอยากได้ไปรอกันที่นั่น สิบเก้าบาท สิบเก้าบาทขาย
เตรียมตัวแบบ
ขาย ไม่ได้เอาอะไรนะคะ ขายแบบว่าเหมือนกับเอามาเป็นสินค้าดึงลูกค้า
เอาเปิดการมองเห็นแม่เขาแบบ
มันทามาแต่เหมือน
ทำคำคำไหมแต่ว่าคำคำหลายแสนชิ้นมากเลย
ร้าน
ละโอ
คุณเอมคุณเอม
ล่าสุดเอฟ ซีไปกดตะกร้าที่ยูริไลฟ์ช่องพิติก
อ้าว
เต็มไปหมด
เธอ มากดของฉันกับผู้ใหญ่บ้านไปกดอะไรของยูริผู้ใหญ่เธอหมดแล้วเหรอ
นี่แหละเราอายุเยอะเราเขาก็ไปกดเด็กไปสักเอ้ยอะไร
โอ้เนี่ยเห็นไหมขนาดน้ำยังไม่เข้าใจเรา
ปองอะไรแล้วล่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ใครถ่ายซีแกยังไม่จบหรอ
ว่า พี่แกงจบแล้ว ขอร้องแอนนี่ เธอแต่ว่า
เขาไม่ให้เราเห็นหรอเขาไม่ให้เราไปให้ดูเบื้องหลังอย่างนี้หรอ
ค่ายเธอดีมากเลยนะ
ทำไมแม่
มีแต่เด็กๆน่ารักหมดเลย
คือมันต้องดูมันไปมันมันเริ่มจากเจ้าของค่ายอะไรเงี้ย
คือหน้าตาดีหมดเลยค่ายเนี้ย ทำไมถึงหน้าตาดีหมดคัดเหรอ คัดเหรอ
สะอาดสะอาดหูสะอาดตาไหม ไม่ไม่ไม่เท่าเนาะ
ไม่เหมือนออฟฟิศฉันนะเข้าไปจนท้อทุกคน เห็นหน้าว่ากูท้อ
<laughs>
ท้อมากกดแล้วค่ะอ่ะใครเป็น
ท้อทำไมแม่
เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านนะคะ หรืออยากอุดหนุนผู้ใหญ่บ้านกับพี่เฟิร์นนะคะ ลองกดตะกร้าสิคะ เพราะว่าล่าสุดคนแห่ไปกดของยูริหมดแล้ว เรามาแข่งกับยูริดีกว่าผู้ใหญ่
เมื่อวานเนี้ย ไปไลฟ์ไปไลฟ์ให้ลงอ่าคลินิกเนาะ
อืม
จะทำยอดให้เขาสามล้านแปด
อืมอืม
เขามาได้ของตัวเอง สองแสนเอ็ด เขาเหมือนเงินแล้วเขาไปโกดอันโรงพยาบาลเหมือน
โอ้ย ทุกคนไหนลองลองกดตะกร้าเพราะว่าวันนี้เราขายให้แค่เจ็ดสิบเก้าบาท
อันนี้มายนามค่ายเพลงนะนี่พี่น้องช่องค่ายด้วยนี่
อืม ช่องค่าย ช่องค่าย อุ้ย
ช่องค่ายปกติไม่เคยไลฟ์
เมื่อวานเธอไลฟ์หนึ่งชั่วโมงเหรอ
สี่สิบนาที
ฮะ สี่สิบนาทีสามล้าน
แปด
สามล้านแปด
เขาโอนมาให้อีกห้าแสน
โอ้
ไอ้ติ๊บอีกเพราะว่าเขาหยอดได้ไง
ฉันก็โอนได้นะ ฉันก็มีเงินอยู่ รวม